ครับพี่น้องครับขันบอกบ้านเฮานี่บอกอีสานล้วนๆเลยเนาะนะครับ โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนครับ ถึงแม้ท่านจะเดินทางชีวิตของท่าน จะห่างเหินอาเวแต่หัวใจของท่านยังอยู่ในอาเวผมคิดว่าเช่นนั้นนะครับ หัวใจท่านยังตุ๊บๆเลยนะครับ เป็นตะวันซ่อนโอ้นะครับ น้ำใจน้ำจิต น้ำชีวิตนี้คืออาเวมาริอาครับ ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ พี่น้องครับ อาเวมาริอานี่คือความหักความแพงปรบมือให้อาเวมาริอาพี่น้องบ้านเฮาครับ พี่น้องครับหักแพงครับผม ร่ำรวยมีความสุขครับ
สิบนิ้วกำเต้า
ผมขออนุญาตเอาก่อนลองก่อนล่ำตั้งแต่โบราณโบราณนิดหน่อย
ฝ่ามือ
ตั้งแต่มือนั่น ที่สามารถอยู่หันเดี๋ยวมาปอน้ำพอมือนี้ขออนุญาตฝากตอนอีกสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับ เป็นความภูมิใจของผู้ขาเนี่ยละขออนุญาตท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ ละบุญเอ้ยบุญหลายล้น บุญเอ้ยบุญหลายล้นคนเอ้ยคนบ่จนขานอละนาย วาสนาคาวันนำกันพอ แม่นห่วมเฮียน นำกันพอ แม่นห่วมเฮียนว่าเด้ยอย โอ้ ยละนาง มาบัดนี้จาละในวันนี้ผมนันทวุฒินี่เป็นสื่อสกุลถือเด้อยกไว้แมลีลาสง่างาม ละตามเสียงลำเสียงร้องอีสานเฮาโอ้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  โอ้ โอ้ให้ซื่น สิบนิ้วยืนกราบไหว้โอ้ยเหนือใต้ทั่วแดน ละขอให้สมมาตรแม่นสิบนิ้วแบนแขนย้อย ยก ตกลงว่าสิมาลำโอ้ยนำก่อนในวันนี้ คุณความดีเป็นที่ตั้ง คุณความดีเป็นที่ตั้ง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผมไม่ได้เมียพี่น้องครับผมไม่ได้เป็นอย่างที่เงียบแท้ เหลียววันนี้คุณความดีเป็นที่ตั้ง พลังกายอย่าได้อ่อน พลังเอวอย่าได้อ่อน อ่อน พลังขาอย่าได้อ่อนและตอนนี้หกสิบแล้วโอ้โห โอ้ยเขียวกะว่าดี แม่บ่เอา วันนี้วันดีวันสีส่ง วันนี้วันดีวันสีสู่ คุณแม่ครู คุณแม่ครู คุณแม่ครูคุณพ่อครู อยู่สุขใส วันนี้วันหน้า จงสุขใจ ให้ท่านได้สุขเสมอสัมพันธ์เอ่ย ละสาธุสาธุ สาธุเด้อ ละอายุยืนยาวพ้นแสนล้นจนหลานเสื่อแม่เอ๋ย คุณพ่อเอ๋ย หมื่นปีทิพโลกกวงให้คนทวงว่าจมลง ให้ยืนยงคงมั่นแสนพันปีโลกนี้เขาซาวันหนักงามอ้ออ้ออ้อ วันหนักงามสง่าเปรียบคือท้องทองเรื่องบ่คือแป้งบ่เป็นเอา ละหมื่นปีทิพโลกกะยาเท่ายาได้เก่าสีสันแม่เอ๋ย คุณพ่อเอ๋ย งามคือจันวันเพ็ญเด่นดวงมาท้องฟ้า สุขสงบใจเรื่องราไปมาอย่าได้ยางรู้ทางใส่แต่เงินเด้อแม่เด้อ รู้ทางใส่แต่เงินเด้อพ่อเด้อ รู้ทางเทิน อยู่เอ่ยบ่มีหูว่าทุกจน ให้พ้นทุกข์อุกอังเอาสุขหนึ่งมีเงินสาร สุขหนึ่งมีหลานเหลนหลายดอกนางแรงแฝงเฝ้าสุขมีหน้ามีเขางัวควายเจ้ากินแรงส่วนพละพลังให้พ่อได้แข็ง แข็งละกะแกลงอ้ออ้ออ้อย เปรียบคือสีโคงเท้าอ้อย ข้าวสาร แบ่งยำเมืองว่าเด้ อ้ออ้อ อ้อย ละ ขอให้อยู่ดีมีแรงครับอยู่ดีมีแรงพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับอ่ะขออนุญาตเต้ยก็แล้วกันครับในไหนรอแล้วก็เต้ยก็แล้วกันครับพี่น้องที่โยกโยก็ได้ครับ วันนี้ขอบคุณอาเวมาริอาครับขอบคุณท่านผู้บริหารครับขอบคุณคุณแม่ครับคุณแม่พร้อมด้วยคณะชัตเตอร์ก็แล้วกันนะครับพร้อมด้วยคุณครูทุกท่านท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอความสุขความสวัสดีครับจงมีแด่ทุกท่านก็แล้วกันนะครับอายุมั่นขวัญยืนปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งด้วยครับ โอ้ยขนาเอ้าโอ้ยขนาเบิดกะลัง ทาง ทางหน้าเบิดกะลัง ผมนั้นตะวุฒิเราเป็นผู้รอง รับ เสียง เอาเวลา สามัคคีไว้คือเขาเดียวคำว่า คันแม่นพี่น้องฮักกันแล้วฟ้า ค่ำคืนนี้ก็คงจะมีความสุขและเป็นค่ำคืนแห่งความสนุกสนานสักคนครับ เสียงปรบมือร้อยใจให้เป็นหนึ่ง